น้ำมันที่เราจะเติมก็เป็น อ้าวพี่ สวัสดีตอนเย็นนะครับเพื่อนๆมาซาอุนนูรนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเช่นเดิมนะครับในเวลาตอนเย็นนะครับผม ตอนนี้เราจะไปอีกที่หนึ่ง เราจะไปที่ด้านหน้านครธนนะครับตามเคยตามเดิมเลยนะครับผม สำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับสามารถที่จะมาติดตามกันได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับวันนี้ก็ไม่มีฝนแล้วครับเราผ่านหน้าฝนเป็นที่เรียบร้อย อากาศดีตอนเย็นไม่มีฝน ปกติก่อนหน้านี้เราเลิกงานเราก็จะโดนฝนกันนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้ก็ตรงนี้ก็น่าจะติดหน่อยนึง วันนี้ก็เป็นวันอังคารนะครับเพื่อนๆใช่ไหมวันอังคารใช่ไหมเมื่อวานวันจันทร์นะครับผม วันนี้วันวันอังคารคาดการณ์ว่ารถก็น่าจะเพลาลงนะครับในการติดก็อาจจะไม่ติด จริงๆเวลานี้ก็ไม่น่าติดแล้วนะครับเพื่อนๆ เราขออนุญาตหยุดเทิร์นตรงนี้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวตามติดตรงนี้เลยนะครับ เส้นทางเดิมนะครับรถบนถนนอาจจะเปลี่ยนไปอาจจะ ไม่เหมือนเดิมนะครับ เส้นทางเดิมแต่รถไม่ใช่คันเดิมที่เราเห็นอยู่นะครับ โอ้เดี๋ยวด้านหน้าเราต้องเติมน้ำมันนะครับเพื่อนๆเพราะว่าตอนนี้ไหลมาสี่สิบกิโลเลยเลยเลยนะครับสี่สิบกิโลแล้วนะครับผม ที่เตือนเราว่าให้เติมนะครับ ตอนนี้ผมไปผมปล่อยไหลนะครับปล่อยไหลไปถึงสี่สิบกิโลตอนนี้อยู่ที่สี่สิบเอ็ดกิโลจุดสิบสี่นะครับ เดี๋ยวด้านหน้าเบี่ยงเข้าไปเติมน้ำมันนะครับ อ้าวพี่ เกิดอะไรขึ้นวะ ลื่นหรือเปล่า จังหวะไม่ได้ไม่งั้นเราก็อาจจะลงไปดูไม่ได้ดูเราก็ต้องลงไปก็อาจจะต้องช่วยยกให้อะแต่ทีนี้ไม่ใช่จังหวะของเรานะครับ น่าจะลื่นมั้งถนนเป็นทรายนะครับ ต้องระมัดระวัง หรือไม่ก็โดนรถคันเมื่อกี้เสยตูดหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เจออย่างนี้ไม่กล้าซิ่งก็ดีแล้ว เดี๋ยวเราจะเบี่ยงเข้าอีกเลนหนึ่งนะครับเพื่อนๆเพื่อที่จะไปเติมน้ำมันนะครับ วันนี้เข้า PTT ก็ได้ ไม่ว่ากัน โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ โอเคพี่ก็ชะลออยู่ นะครับ น้ำมันที่เราจะเติมก็เป็น เป็น อี ยี่สิบ แล้วกันครับ เขาก็จะ ยังไงดีเขาไม่ให้ฝั่งนี้หรือเปล่า ก็ตรงโน้นก็ได้วะ จะใส่ก็จะให้ฝั่งนี้เหรอ แต่เราไม่ได้จะเติม เก้าห้ากับเก้าหนึ่งนะครับ เราจะเติม อี ยี่สิบ นะครับผม อี ยี่สิบ สามร้อย โอเค โอเคครับพี่รบกวน ตอนนี้เราเติมได้ประมาณที่แปดลิตรนะครับ ในส่วนของ เอ่อทริปเราวิ่งได้สองร้อยเจ็ดสิบเก้ากิโลเกือบสองร้อยแปดสิบนะครับ เดี๋ยวเราจะ reset เซตให้มันเหลือศูนย์นะครับผมโอเคศูนย์และ trip time อันนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันจะขยื่นของมันเองเหลือศูนย์เป็นศูนย์น้ำมันเครื่องตอนนี้ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก และ สามพัน กิโลผมเปลี่ยนทันทีนะครับ ส่วนอะไรนะสายพานก็ หกพัน กว่า ของสายพานก็รอ สองหมื่นสี่พัน สองหมื่นห้าพัน นะครับ ไมล์ก็เยอะแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะได้เข้าไปสวีทละ โอเคขอบคุณครับพี่ สามร้อยสามร้อยสามร้อยโอเค เติมสามร้อยบาทนะครับเพื่อนๆก็ได้มาที่แปดลิตรกว่าๆนะครับ ตอนนี้ อี ยี่สิบ คุณจะเปลี่ยนเลนมาเลนนี้เพื่อที่จะยูเทิร์นเกือกมาใช่ไหมเชิญครับ ตอนนี้ก็มาถึงที่แล้วนะครับ ด้านหน้าเดี๋ยวเราก็จะจอดแล้วนะครับผม สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจหรือชอบอะไรแบบนี้นะครับ ฝากติดตามกันนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อนๆ ก็ขอบคุณครับมัชกูรินนะครับผมมาอัสสลามานะครับ